สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเหมือนเคยค่ะพี่ใจก็จะมาทักทายนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ใจจะพามาสรุปอ่าห้าลาวนะคะห้าลาวของวันที่เจ็ดกันเนาะก่อนไปสรุป เราก็มาฟังคำเตือนเหมือนทุกครั้งนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคเราก็จะไปสรุปกันเลยเนาะ สำหรับอ่า เดี๋ยวพี่ใจปรับกล้องก่อนเนาะลงมาที่ตัวเลขแล้วกัน นะคะ อ่าสำหรับลาวสตาร์นะคะรอบแรกผลที่ออกสามสองหกหนึ่งเก้านะคะเพื่อนๆจ๋า สองหกมาไหมสองหกหกสองมาค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็เข้า อ่าวิ่งรูดสองด้วยตัวเด่นนะคะเพื่อนหกสองสองหกตัวกลับเนาะ อ่าอยู่ในเด่นหกด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มาที่สองตัวนี้พี่ใจก็พูดประจำนะว่าให้ดูตัวนี้แล้วก็เทียบ แล้วก็สามารถจับคู่กันได้นะคะเพื่อนสามหกสอง สามสองหกอ่ะ ตารางก็สามตัวนะคะเพื่อนๆ ตารางพี่ใจบอกสำคัญนะให้ไปจับเอาได้นะคะเพื่อนหนึ่งเก้าเรามีไหมคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าถ้าเอาชุดนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าเก้าจะมาตัวเลขพี่น้องนะคะเพื่อนจ๋า เนาะ เราก็สายวิ่งสายลูกก็จะได้นะเนี่ยได้วิ่งด้วยหลักร้อยนะคะสำหรับสามัคคี วี ไอ พี เพื่อนจ๋าสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ก็ สามสามหกค่ะเพื่อนๆจ๋าสามสามหกเจ็ดสามนะ หกสามสามหกนะคะ ก็สามหกที่ตารางก็มีเนาะ นะคะแล้วก็เข้าที่เลขพี่น้องนะคะเพื่อนๆสำหรับตัวเด่นข้างบนพี่ใจบอกว่าให้ให้พิจารณานะคะเพื่อนแต่สำหรับตัวพี่ใจเองพี่ใจไม่ทิ้งไง นะคะสามหกก็เข้าในชุดรวมเนาะเข้าที่เด่นหกนะคะเพื่อนในชุดรวมนะคะของเราสามหกหกสามเนาะแล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะเพื่อน เจ็ดสามสามเจ็ดก็เข้าในชุดรวมเข้าในเด่นด้วยนะคะ ก็ โอเคจัดไปนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับลาว วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆจ๋าผลที่ออกแปดห้าหกเก้าแปดนะคะเพื่อนๆจ๋าห้าหกหกห้า ห้าหกห้าหกหกห้าพี่ใจไม่ได้เอามาด้วยนะคะแต่ว่าไปอยู่ที่ในตารางเนาะ หกห้าพี่ใจไม่ได้หยิบมานะคะแต่ว่าก็เข้าในวิ่งรูดหกนะคะ แล้วก็เก้าแปดเนาะ เก้าแปดมีไหมเก้าแปดจะเป็นตัวนี้นะเพื่อนๆอ่าแปดเก้าอ่ะเมื่อกี้พี่ใจพูดนะ ไอตอนในคลิปที่พี่ใจลืมอ่ะพี่ใจบอกว่าลืมอาใส่ให้ด้วยแปดเก้าเก้าแปดเขาก็มาตัวกลับนะคะเพื่อนจ๋า เนาะก็อันนี้ก็วิ่งรูดได้สองเด้งนะคะ ถ้ามาแบบนี้นะเพื่อนๆถ้ามาแบบนี้พี่ใจจะรูดสามเลยรูดทั้งสามตัวค่ะเพื่อนๆเพราะบางทีเขาจะมาจับคู่เนาะบางทีเขาก็จะมา อ่าอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าเรารูดสามเนี่ยสองสองเด้งนี่เราก็ ก็คุ้มอยู่นะหลุดไปอันเดียวเราก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะเพื่อนจ๋า อันนี้ก็จะแปดห้าหก แปดห้าหกห้าไม่มีห้าอยู่ข้างข้างนอกเนาะตัวแทนของ อันนี้นะคะเพื่อนหกเนาะ ก็ถ้าใครจับดูดีๆก็จะได้ในตารางนะคะเพื่อนจะ อ่านะคะมาวิ่งรูด แล้วก็สามัคคี วี ไอ พี ค่ะเพื่อนจะสามัคคี วี ไอ พี ผลที่ออกหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ หกหนึ่งเราอยู่ในชุดรวมตัวนี้เห็นไหมมาทั้งคู่เลยไอ้ที่ว่าถ้าเอาเอาตัวใดตัวหนึ่งก็เอาชุดหนึ่งไปด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอ่ะมาอีกแล้วเห็นไหมเพื่อนๆจ๋า ก็มาตัวนี้สองสองชุดนะ แล้วก็ข้างบนนะคะเพื่อนเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะ อ่ะแล้วก็ สำหรับอันนี้หลุดค่ะเพื่อนตัววิ่งรูดขอโทษขออภัยเนาะ หยิบจับมาผิดบางทีน่ะตัดสินใจผิดก็พลาดเลย อ่าสำหรับสตาร์ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนจ๋าลาวสตาร์ วี ไอ พี ผลที่ออกสามศูนย์หกสี่เจ็ดนะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะเพื่อนเจ็ดมาเนี่ยนี่มาคู่เลยสี่เจ็ดเจ็ดสี่พี่ใจก็มีไว้ให้เนาะ นะคะ อ่านะคะเพื่อนมาคู่กันนะสี่เจ็ดเจ็ดสี่อันนี้เนาะ แล้วก็ ศูนย์หกเรามาในวิ่งรูดศูนย์ค่ะมาตัวหกศูนย์ศูนย์หกนะคะเข้าเด่นที่หกเนาะ ตัวนี้นะคะสามศูนย์หก สามศูนย์หกก็ สามตัว ตาราง นะคะถ้าใครเข้ามาติดตามเห็นคลิปพี่ใจก็จะโชคดีถ้าใครยังไม่ติดตามก็ถือว่าดวงยังมาไม่ถึงกันเนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็ มานะคะเพื่อนๆสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ มาในตัวกลับนะคะเพื่อนๆ เออว่าทำไมวงเยอะแยะมันมันเข้าไงเพื่อนๆมันเข้าในนี้พี่ใจก็เลยต้องวงให้ดูเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆพี่ใจบอกอันนี้เป็นตัวจับกันเนี่ยเจ็ดสามก็มีนะ พูดถึงว่าเจ็ดสามเนี่ยเนี่ยมันคู่กันเนี่ยนะคะเพื่อนๆจ๋าสี่เจ็ดเนาะเก้านะคะเพื่อนๆจ๋าเออ นะ เขาก็จะจับคู่ได้พี่ใจบอกว่าตัวนี้พี่ใจวางให้ นะคะก็โอเคค่ะดีๆพี่น้องอ่า เอฟ ซี นะคะที่โชคดีเนาะไปต่อเลยค่ะก็ยังเดินดีนะสายวิ่งสายลูด อาจจะหลุดไปบ้างนะคะรอบสองรอบนะคะเพื่อนแต่เราก็จะอาจจะไปได้เด้งเนาะ ต่อไปก็รอบของของวันที่แปดค่ะคุณจ๋าวันที่แปดก็ใช้เด่นที่เจ็ด แปด เก้า เจ็ดกับสี่ แปดกับสามอันนี้คือเป็นตัวจับคู่นะเพื่อนๆว่าอย่ามองว่าเยอะนะ นะคะสำหรับ สายวิ่งสายลูดเด่นเจ็ดพี่ใจก็จะวางให้อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดูเอาแคปไว้นะคะจดไว้แล้วก็ตารางจับคู่นะอย่าลืมตารางจับคู่พี่จะเอาตัวเด่นเข้าไปไว้ข้างบน นะคะสำหรับฝั่งนี้ตัวเด่นนะ พี่ใจจะพูดประจำนะทุกคลิปเน้นรูดเพราะว่าถ้าเด่นเข้ามา บางทีเราจับเจาะไม่ถึงเราเราเรารูดนะคะเรารูดก็จะได้ไปนะคะเพื่อน ก็เหมือนเดิมนะคะเลขพี่น้องพี่เจก็จะไม่ปล่อยเป็นตัวจับคู่นะอันนี้เป็นตัวจับคู่นะคะ บางทีก็มาด้วยกันเนาะ อ่านะคะสำหรับนี้ก็ไม่ทิ้งนะคะไม่ทิ้งเขาเนาะก็จะติดไว้อย่างนี้แต่ถ้าใครไม่มองก็มองแต่ข้างบนตัวเด่นนะคะเพื่อนก็หวังว่าวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเพื่อนจ๋าก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกๆวันนะคะเพื่อนจ๋าสวัสดีค่ะ